สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เรายังอยู่ในบทที่ 13 นะคะ การลบจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 100 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 13.8 นะคะ เรื่องการหาค่า ของตัวไม่ทราบค่านะคะ คุณครูขอรบกวนนะคะ ผู้ปกครองถ่ายรูปนักเรียนในขณะที่นักเรียน กำลังทำงานหรือว่ากำลังดูคลิปการสอนนะคะ ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ส่วนผู้ปกครองท่านไหนไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 เขาถามว่าบวก 15 เท่ากับ 20 นะคะบวก 15 เท่ากับ 20 ข้อนี้เราจะมีการสลับวิธีการ บวกการลบนะคะ บวกเครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ เพราะว่าจะได้คำตอบที่หายไปถ้าเราเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ เราก็จะได้คำตอบที่หายไปนะคะ ข้อนี้ 21 คือตรงนี้นะคะ 21 และ 15 คือตรงนี้ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนคือเครื่องหมาย โจทย์ถามเป็นเครื่องหมายบวก แต่เรามาหาวิธีทำคือเครื่องหมายลบนะคะ ดังนั้น 21 ลบ 15 เท่ากับมี 21 ค่ะ เอาออก 15 ก็จะเหลือ 6 นั่นเองนะคะเรามาดูตรง ข้อนี้นะเนี่ยเรา 21 นะคะ 21 ลบ 15 21 ลบ 15 ก็เท่ากับ 6 นะคะ หรือเราจะมี 5 นับเพิ่มอีก 6 นะคะ15 16 17 18 19 20 21 ก็นับได้ 6 ครั้งนะคะ ค่ะโจทย์ข้อนี้นะคะ ถ้าโจทย์ถามเป็นบวก นี่นะ โจทย์ถามเป็นบวก แต่เราต้องหา แสดงวิธีทำเป็นลบ โดยนำตัวเลขที่เยอะมาวางไว้ข้างหน้ามาเป็นตัวตั้ง ตัวเลขที่น้อย วางไว้ด้านหลังนะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ 6 บวก 15 ก็เท่ากับ 21 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ ลบ 9 ลบ 9 เท่ากับ 30 นะคะ เรายังใช้ความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ การบวก การลบนะคะ เครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ นะคะ39 บวก 9 39 บวก 9 เพราะว่าเราเปลี่ยนจากตรงนี้ อันนี้เป็นเครื่องหมายลบนะคะ นี่9 อยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็ 30 อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แต่เครื่องหมายจะเปลี่ยนจากลบเป็นบวกนะคะ จากลบเป็นบวกนะคะ เพราะว่าเราเอาเลข 30 มาไว้ข้างหน้า ซึ่งมันเยอะกว่า 9 และเราจะหาค่านะคะ และก็โจทย์มันกำหนดมาเป็นลบ เวลาเราหาค่าหาคำตอบก็ต้องเป็นบวกนะคะ30ลบ9เท่ากับเท่าไหร่คะ30บวก9เท่ากับเท่าไหร่คะ มี 30 เพิ่มอีก 9 ค่ะ 31 32 33 34 35 36 37 38 39 นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะ 39 ดังนั้นนะคะ 39ลบ9ก็เท่ากับ 30 นั่นเองนะคะ มาเติมตัวเลขแสดงจำนวน เติมตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปนะคะ บวก 50บวก 50 แสดงว่าเราต้องนำอะไรคะ เราต้องนำ50มาลบ 80นะ เห็นไหมปุ๊บ เราต้องนำ50มาลบ 80 50ลบ 80 8ลบ0ไม่ได้นะคะ 0ก็เลยไปยืม 5 5เหลือ 4 5เหลือ 4 0ก็กลายเป็น 1 10ลบ8เท่ากับ 2นะคะ แล้วก็ 4ไม่มีตัวลบก็เท่ากับ 42นะคะ ดังนั้นนะคะ 42บวก8ก็เท่ากับ 50นะคะ ข้อต่อมา 20เท่ากับ 19 เราต้องเปลี่ยนโจทย์ ก็คือนำ9มาลบ นำ20มาลบ9เราต้องนำ20กับ9มาบวกกันนะ20กับ9มาบวกกัน20บวก9 20บวก9ก็เท่ากับ29นั่นเองนะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ29นะคะ29ลบ20ก็เท่ากับ9นั่นเองนะคะ ข้อต่อมาลบ7เท่ากับ64โอ้โห ตัวเลขค่อนข้างเยอะเลย มีเท่าไหร่เนาะถึงจะได้64เราก็นำ64บวก77ไหนมี64แล้วนับเพิ่มอีก7ค่ะ65 66 67 68 69 70 71 71ลบ7เท่ากับ64นะคะ ต่อมานะคะ24ลบ30 24บวก3ขอโทษทีนะคะบวก24เท่ากับ30อ้าว แสดงว่าเราต้องนำ24และ3มาลบกันหรือเราจะนับจาก24ให้ถึง30ก็ได้24 25 26 27 28 29 30ก็ได้เท่ากับ6นั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำหนึ่งหน้าหน้า129นะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆในชั่วโมงนี้เจอกันเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ